เฮ้ย นี่มันไปทุบโต๊ะนะ เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไล่มาแล้ว มันมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันรู้ โอ้โห สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map ซ่อนแอบกันอีกแล้ว จะบอกว่าในเกมโรบอกเนี่ย มันมี map ซ่อนแอบเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ในครั้งนี้เราจะมาเล่น map ซ่อนแอบ map ใหม่กันนั่นเองนะคะ Hide and Seek Object นะคะ หรือให้เราเนี่ยมาทำการแอบเป็นสิ่งของนั่นเองนะคะ นี่เลยคุณเนี่ยต้องทำการแปลงร่างนะคะให้เป็นสิ่งของและทำการแอบจากคนที่เป็น catcher นะคะ catcher ก็คือคนที่เป็นคนหานั่นเองอ่ะน่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกับ map Hide and Seek Object ซึ่งเป็น map ซ่อนแอบ map ใหม่กันนั่นเองนะคะ ไปเล่นกันเลย และตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า map แล้วนะคะ มานี่เลยกด play ไปเลยดีกว่านะคะอ่ะแล้วเราก็มาอยู่ตรงส่วนของล็อบบี้นะคะ รู้สึกว่าตอนนี้มันกำลังนับถอยหลังนะคะ แสดงว่ามีเพื่อนเรากำลังเล่นอยู่ใช่ไหม มีการส่องเพื่อนได้ด้วยนะคะ เออเดี๋ยวนะ นี่เลย เอ่อคนนี้น่าจะเป็นคนหานะคะ แล้วก็มีเพื่อนเราแอบนะคะนี่นี่นี่เพื่อนเราแปลงร่างเป็นเอ่อเมลอนนะคะอ่าเหลือคนเดียวด้วยนะคะ ซึ่งคนหาเนี่ยหาไม่เจอนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นี่เลยนะทุกคน และตอนนี้ก็จะหมดเวลาและก็นี่เลยนะคะ พอจะหมดเวลา คนที่แปลงร่างเป็นเมลอนเนี่ยก็ขยับแล้วนะคะ ก็สรุปว่าโอ้โห รอดแค่คนเดียวเอง สุดยอดเลยนะ สามารถเอาชีวิตรอดได้ด้วยนะคะ มันมี map ให้เราเลือกสาม map ด้วยกันนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยไปโหวต map เอ่อโรงเรียนหมดเลยนะทุกคน chapter สามคือโรงเรียนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโหวตโรงเรียนด้วยนะคะ chapter สามคือ chapter ที่มาใหม่ล่าสุดนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าใครเนี่ยจะได้เป็น catcher นะคะ catcher ก็คือคนเอ่อคนที่เป็นคนหานั่นแหละอ่ะ เราได้ catcher นะ ชื่อว่าโซอะไรสักอย่างนี่แหละ และตอนนี้พี่นิวก็ต้องมาทำการคลิกสิ่งของนะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นอะไรอ่ะ เป็นเก้าอี้ดูไหมโอเค เป็นเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวนะ แต่ประเด็นคือเราต้องเป็นเก้าอี้ที่มันแบบว่า ต้องวางตรงๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นต้นไม้อ่ะเป็นต้นไม้แล้วกัน เปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะมาแล้ว มันไม่ตรงเก้าอี้มันไม่ตรงทำไงให้มันตรง เราต้องเนียนนะ เราต้องเนียนดึบมันไม่เนียนเดี๋ยวนะ catcher catcher อยู่นู่นนะคะมันเดินผ่านห้องเราไปแล้ว โอเค งั้นเรามาเป็นเก้าอี้ตรงหน้าห้องแล้วกัน ทำยังไงให้มันตรงเนี่ย <laughs> คือแบบว่าทำยังไงอ่ะมันก็แบบมันไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวนะ เราต้องหามุมก่อนนะทุกคน อ่ะ มันไม่ได้ เดี๋ยว เออ ต้องถอยหลัง ถอยหลังก็ไม่ได้นะคะ มันได้มุมนี้นะทุกคน เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราก็ได้แต่นิ่งๆ อยู่ตรงนี้ไว้นะคะ อ่ะ คิดว่า catcher มันไปไหนแล้วล่ะ ก็ไม่อาจรู้ได้นะ มีเพื่อนเราอุ้ย มันเข้ามาในห้องแล้ว อ่ามันรู้แน่เลยมันรู้ไหม มันไม่รู้มันไม่รู้ มันนิ่งอยู่ทุกคน เฮ้ย นี่มันไปทุบโต๊ะนะเฮ้ยแต่ว่ามันก็ไล่มาแล้วมันมันมาแล้วมันมาแล้วมันรู้โอ้โห เสร็จเลยเราก็ออกมาอยู่ตรงล็อบบี้เลยนะคะ แม่ให้ตายเถอะอุตส่าห์เป็นเก้าอี้ที่เนียนที่สุดในโลกแล้วนะแต่ก็อย่างว่าสาบานเถอะว่าเนียน <laughs> อ่ะทุกคนเรามาส่องเพื่อนเรากันดีกว่านะคะพี่นิวก็ได้แพ้ไปแล้วนะทุกคนก็เนี่ยคนนี้เป็น catcher นะคะก็กำลังไล่จับหนังสืออยู่อ่ะจับได้แล้วนะคะตอนนี้เหลือเวลาประมาณสามสิบกว่าวินะและคนนี้เนี่ยได้กลายร่างเป็นเอ่อหนังสือนะคะแล้วดูท้าทายมากทีเดียวนะทุกคนดูดิโอ้โห catcher เหล่านี้ไล่จับไม่ทันเลยนะคะเป็นแบบว่าหนังสือที่ท้าทายมากเพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วไงก็เลยกล้าออกมาเดินกันแบบนี้นะคะและตอนนี้ก็จะหมดเวลาแล้วนะคะเหลือห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและก็ศูนย์นะคะมีคนปลอมเป็นล็อกเกอร์ด้วยนะอ่ะรอดชีวิตสามคนนะคะในครั้งนี้สุดยอดเลยขอปรบมือให้กับคนที่เอาชีวิตรอดได้ด้วยนะคะอ่าต่อมามันก็ให้เราโหวต map เหมือนเดิมนะคะก็เดี๋ยวมาดูทิศทางกันก่อนว่าเพื่อนเราโหวต map ไหนเพื่อนเราไปโหวต map ที่หนึ่งกัน chapter หนึ่งกันนะคะซึ่งเป็นบ้านนั่นเองสถานที่เป็นบ้านนะคะและต่อไปก็จะมาลุ้นกันว่าใครเป็น catcher เราหรือเปล่าไม่ใช่เรานะคะเป็นคนนี้ชื่อว่าควินเต้นศูนย์หนึ่งศูนย์สามสองศูนย์หนึ่งโอ้ยชื่อยาวมากเลยอะ เราก็มานี่เลย แอบกันเลยดีกว่านะคะ เราต้องเป็นสิ่งของที่เล็กที่สุดนะคะ เป็นแก้วเลยทุกคนนี่เป็นแก้วนะคะ เราจะมาเป็นแก้วปุ๊บ อ่าอยู่บนโต๊ะแบบนี้เราก็มาเป็นแก้วอยู่บนโต๊ะแล้วกันนะคะ ดูซิว่า catcher จะสังเกตจับเราได้หรือไม่อย่างเพื่อนเราคนนี้นะคะคนผมเหลืองเนี่ยยังหาไม่ได้เลยนะว่าจะเป็นอะไรเฮ้ยเพื่อนรีบแปลงร่างเร็วอ่ะ แปลงร่างเป็นเอ่อขวดไวน์นะคะเพราะว่าพี่นิวเชื่อว่าการที่เราเป็นสิ่งของที่เล็กนะคะเราจะสามารถแอบได้เนียนมากอย่างเพื่อนเราคนนู้นเป็นเครื่องปั่นผลไม้นะคะแล้วดูไปยืนตรงนั้น catcher ก็เห็นหมดดีซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเอ่อตัว catcher นะคะอยู่ไหนนะทุกคนนะมันมีเหรียญให้เราเก็บด้วยเห็นปะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเราขยับเนี่ย catcher มันจะรู้นะคะว่าเราปลอมเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องรอให้ catcher เผลอก่อนแล้วกันเราค่อยไปเก็บเหรียญนะคะมีเพื่อนเรานะคะปลอมเป็นเอ่อกองกระดาษนะเห็นปะว่ามันขยับดึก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 ตรงนู้นนะคะนั่นแหละคือเพื่อนเรานะทุกคน ถ้าเกิดใครปลอมเป็นอะไรแล้วมันขยับดุกดิกเนี่ยแสดงว่าคือเพื่อนเรานั่นแหละที่ปลอมเป็นสิ่งของนะคะก็คิดว่าอาจจะรอดหรือเปล่านะทุกคนมาเอาใจช่วยให้พี่นิวเนี่ยสามารถเอาชีวิตรอดได้ด้วยนะคะดูซิว่าเราจะถูกจับได้หรือไม่อะรู้สึกว่าพี่นิวเห็นเอ่อ catcher แล้วนะคะนั่นแหละมันเดินมาแล้วทุกคนมันเดินมาแล้วโอ้ยแล้วมันก็ไล่ทุบสิ่งของบนโต๊ะทีละชิ้นเลยนะคะตอนนี้นะคะ catcher ก็ยังอยู่ตรงนู้นนะคะ มันกำลังเอ่อทุบต้นไม้อยู่นะเพราะมันคิดว่าต้นไม้คือคนนะแต่ความจริงแล้วไม่ใช่จะบอกว่าบนโต๊ะเนี่ยเป็นเพื่อนเราทั้งนั้นเลยนะคะแล้วดู catcher มันเดินไปแล้วอะโถ catcher ตรงนี้เนี่ยแบบคนทั้งนั้นเลยนะนี่แล้วดูขวดไวน์ขยงขยับไม่สังเกตเลยหรือไงอ่าตอนนี้นะเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วว้าสุดยอดแต่ว่า catcher เนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงตรงนู้นนะเห็นปะ ตรงนู้นนะทุกคนนี่มันกำลังเดินอยู่ เราลองเดินไปห้องอื่นดูไหม ไปแล้วทุกคนลองไปเก็บเหรียญดูนะคะนี่ไงเก็บลงเก็บเหรียญบ้างเผื่อได้ตังค์นะคะจะบอกว่ามันเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากเลยนะมีชั้นบงชั้นบนด้วยนะคะโอ้โห เยอะแยะมากมายแล้วก็มีห้องนอนสีชมพูนะคะโหถ้าใครเป็น catcher เนี่ยคงเหนื่อยน่าดูเลยนะเพราะว่าบ้านหลังใหญ่มากนะทุกคนอ่าสรุปว่าโอ้โหรอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรอดหกคนเลยนะคะโอ้รอดเยอะมากเดี๋ยวมาดูคะแนนกันดีกว่านะคะพี่นิวได้คะแนนมาปะอ่า เอ่อพี่นิวได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเอาชีวิตรอดมาสิบห้าแต้มนะคะตรงนี้นะคะสุดยอดเลยนะถ้าเกิดใครสามารถเอาชีวิตรอดได้เนี่ยมันก็จะให้มาทีละสิบห้าแต้มอะไรแบบนี้นะคะต่อไปขอเป็นด่านฟาร์มแล้วกันนะทุกคนไปโหวตด่านฟาร์มเลยสิอ่า ทุกคนโหวตด่านฟาร์มนะคะนี่เราเข้ามาเล่นเนี่ยเราได้เล่นทุกด่านเลยนะคะแล้วตอนนี้เราต้องเป็นอะไรนะคนแอบนะคะเรามาแอบกันดีกว่าอืมเป็นเสียมไหม อ่ะเป็นเสียมนะคะ เดี๋ยวทำไมไม่นอนทำไมเป็นเสียมที่ตั้งเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวทำไมต้องเป็นเสียมที่ตั้งด้วยไต่ขึ้นไปได้ไหมอ่ะลองไต่ขึ้นไปนะหุยไต่ได้อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่บนนี้เราจะเป็นจุดสังเกตหรือเปล่าทุกคนเราลองเป็นเสียมที่อยู่บนนี้แล้วกันนะคะนี่อยู่บนแท้งน้ำเลยนะทุกคนแล้วนี่มีถังน้ำนะ <laughs> มีถังน้ำมาอยู่เป็นเพื่อนเราด้วยนะคะณตอนนี้เราก็หลบอยู่บนแท้งน้ำแบบนี้แหละไม่ไปไหนดีกว่านะคะมันมี catcher กี่คนเนี่ยน่าจะมีแค่คนเดียวนะทุกคนสามารถกระโดดข้ามไปแท้งนู้นได้ไหมฮึบไอ้นะกระโดดข้ามได้ด้วยนะคะกระโดดข้ามมาเก็บเหรียญแบบนี้เฮ้ย catcher มันปีนขึ้นมาแล้วทุกคนโอ้ยไปดีกว่าโอ้โห catcher ปีนขึ้นมานะคะแม่ดีนะเห็นก่อนไปเลยพวกไม่รอแล้วโอ้โหเหลือเวลาต้องเกือบสามนาทีนะไปแล้วไปโลดไปโลดไปโลดฮึบมันเห็นเราปะเนี่ยเฮ้ยมันไปไหนแล้วโอเคโอ้หนีมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแอบตรงกำแพงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เฮ้ยนั่นไง catcher มันอยู่ในนี้นะคะมันอยู่ในโรงนาโอ้ยมันจะเห็นเราเป็นเฮียขอให้รอดเถอะขอให้รอดขอให้รอดนะ catcher อยู่นู่นนะ catcher อยู่นู่นตอนนี้เหลือคนแอบประมาณเจ็ดคนนะคะตอนนี้นะเหลือเวลาโอ้โหแค่ห้าสิบกว่าวิเองเนี่ยเราสามารถขยับได้ตามใจฉันเลยนะคะนี่ค่ะขยับไปโลดนะเพราะว่าจะหมดเวลาแล้วมันอยู่บนรถไถนาก็ได้นะดูซิว่ามันเห็นเราไหมเฮ้ยมันเห็นแล้วเหรอไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ดีเนี่ยที่เราออกมาแล้ว เพราะว่ามันเดินไปตรงนู้นนะคะน่ะดีนะเนี่ยที่เราย้ายตำแหน่งนะคะ สุดยอดเลยเหลือเวลาแค่สามสิบกว่าวิ แล้วตอนนี้ต้นแอปเปิลกับต้นส้มนะคะ วิ่งกันพลุ่นพล่านเลย <laughs> จะวิ่งกันทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เอ้าต้นส้มโดนไปแล้วนะคะ พี่นิวคิดว่าเราน่าจะเอาชีวิตรอดได้นะคะ และตอนนี้เหลือเวลาแค่ไม่กี่วิ เราก็ไปเก็บเหรียญกันดีกว่านะคะ เนี่ย เก็บเหรียญไปเลิศนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหรียญเอาไปทำอะไร <laughs> เก็บไปเถอะนะ อ่ะ เก็บไป เก็บไป อ่ะ หมดเวลา เย้ ว้ามีคนรอดถึงหกคนด้วยกันนะคะ สนุกมากทีเดียวนะกับแบบนี้ อ่ะ ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นนะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปพี่นิวได้เลย จะวางลิงก์แบบนี้ไว้นะคะ เป็น map ซ่อนแอบ map ใหม่นะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยปลอมแปลงเป็นสิ่งของอะไรก็ได้นะทุกคน สนุกมากๆเลย มีสาม chapter ให้เราเลือกด้วยกันนะคะ อ่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะทุกคน พบกันใหม่ครั้งหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บต่อไปเป็น map บ้านนะคะ ซึ่ง catcher ไม่ใช่เราอีกแล้ว เป็นใครก็ไม่รู้ อยากเป็น catcher บ้างอะ่ะ โอ้โถเว้ยอ่ะ มาแอบไปเลยดี เป็นแก้วไม่เอาดีกว่า เป็นแล้วนะคะ เรามาอยู่ห้องสีชมพูดีกว่านะทุกคน เป็นอะไรดี เป็นเตียงได้ไหม เป็นเตียงไม่ได้นะคะ เป็นต้นไม้ ต้นไม้จะดูใหญ่ไป เป็นหนังสือ อ่ะ เฮ้ย เป็นตู้หนังสือเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว <laughs> เป็นตู้หนังสือเลยนะคะ นี่ก็เป็นตู้หนังสือมาแปดปีแล้วนะคะ เรายังไม่เห็นคนหาเลยเนี่ย catcher ไปไหนใน catcher โอ้โถ นี่จะลากงอกอยู่แล้วนะ ยังไม่มีใครมาหาเราอีก เดินลงไปหาเลยดีกว่า น่ะ catcher อยู่ไหน เนี่ย อยู่ด้านล่างนู้นนะคะ เห็นแล้วเปล่า เห็นแล้วหรือเปล่า แน่ มายืนขนาดนี้ ยังไม่เห็นอีก โอ้โห ให้ตายเดอะ catcher ทำไมแกตาเซ่อเหลือเกิน